พันตำรวจเอกอัสรี ต่วนเพ็ง ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรตากใบเปิดเผยว่า เมื่อเวลา 20:15 น. ของวันที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมารับแจ้งเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดคาร์บอมบ์ที่บริเวณฐานปฏิบัติการชุดคุ้มครองตำบลศาลาใหม่ ม.1 บ้านโคมะเฟือง ต.ศาลาใหม่ อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมเรือโทชวัลลภ คำเบ้า ผู้บังคับกองร้อยปืนเล็กที่ 1 ชกนทร 33 และกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารฝ่ายปกครองจำนวนหนึ่ง ที่บริเวณหน้าฐานปฏิบัติการชุด ชคต. มีซากเศษชิ้นส่วนของรถเก๋งยี่ห้อโตโยต้ารุ่นยาริส สีดำทะเบียนนครศรีธรรมราชตกกระจายเกลื่อนพื้นถนน และสร้างความเสียหายต่อฐานปฏิบัติการช่วงบริเวณด้านหน้าทั้งแถบ พร้อมมีรถกระบะยี่ห้อโตโยต้าสีเทาดำทะเบียนกรุงเทพมหานครของฐาน ชคต. ได้รับความเสียหายไปด้วย ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เจ้าหน้าที่กองอาสารักษาดินแดนประจำฐาน ชคต. ได้รับบาดเจ็บ 3 นาย ซึ่งเพื่อนๆได้นำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลตากใบไปก่อนหน้าแล้วประกอบด้วย 1 นายหมู่ตรีอับดุลมานัท มิมุ 2 สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนมามาซาปรีมิงยีนา 3 สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนสุไรรี เจแซ